เมื่อคืนนี้บ่ได้มา ติดภารกิจเร่งด่วน ต้องไปหาเสียงพอเอ้ย ไปหาเสียง สมัครสมาชิกสภาเกษตรกร เออหลายคนบ่เข้าใจผมอะไปเบิ่งใน TikTok เรา ว่าให้ผมต่างๆนั่นน่ะ โอ้ยอ่านหนังสือกัน อ่านหนังสือก็อ่านแค่ สองบรรทัดหนึ่งก็มาว่าให้แต่กัน มาว่าให้กันแล้วคันเว้าขึ้นมันเครียดซะได้บัดนี้ ก็ยังว่าผมสมัครสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดครับสสเนี่ยมันยังไม่มีเบอร์ดอกสสนั่นยังท่านได้มีเบอร์ เออโอ้ยเนาะที่ว่างไหนบัดนี้เพราะว่าเอ้ย มันท่านได้มีเบอร์อยู่สสนั่นนะ พูดน่ะอีกโดน เขาว่าท่านได้รับสมัครอยู่ดิไอ้ที่ผมสมัครอยู่ตอนเนี้ย สมัครเป็นสมาชิกสภาเกษตรกร จังหวัด ไปเป็นตัวแทนของพี่น้อง จังหวัดหนึ่งมีอยู่ประมาณยี่ จังหวัดน้อยๆอย่างผมมีอยู่สิบหก จังหวัดยังไงก็มีตาม ประชากรนั่นแหละครับมีตามประชากรโคราชมีหลายที่สุดหลายกว่าหมู่ หนองบัวลำพูมีอยู่สิบหกบวกผู้ทรงคุณอีกห้าเป็นยี่สิบ เอ็ด ฝากพี่น้องฝากพี่น้องหาเสียงทั้งนี้ล่ะบ่มีเงินเดือนหรอกครับ มีเบี้ยประชุมเล็กน้อยปีหนึ่งประชุมอยู่สามเทื่อครับ แต่ว่าก็หน้าที่การงานหลายค่ะกวดพอเอ้ยใส่จนคุ้มพุ่นละไปเว้าซื่อซะ ใส่จนคุ้ม ไปเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้พ่อแม่พี่น้องในเรื่องของ การเพาะปลูกการดูแล ทั้งพืชและสัตว์นั่นแหละ คำว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ย บ่ว่าสิปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ก็เป็นอาชีพเกษตรกรหมดไปเป็นตัวแทนบ่เฉพาะตัวแทนในสภาเกษตรกร เป็นตัวแทน ปัจจุบันก็เป็นตัวแทนในภาค ประชาสังคม เป็นคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดค่อยสอดส่องดูแลเรื่องงบประมาณ ติดตาม การใช้จ่ายงบประมาณงบพัฒนาจังหวัดงบจังหวัด แล้วก็งบของศูนย์ราชการส่วนราชการอื่นๆ ที่อยู่ในขอบเขตของธรรมาภิบาลที่จะไปสอดส่องดูแลครับ เพราะฉะนั้น คันสิไปหาเสียงกันจักสิไปหาจังไหนพอเอ้ย เงินทองก็แหงบ่ค่อยมีบัดนี้ คันสิลงไปหาเสียง ก็จักสิไปย่างจังไหนไปจังไหนไปแจก เขตผมมีลงอยู่สองคน เอาชี้สา คันผู้ใดอยู่บ้านคอกุดดูปางกู โนนสังบ้านทินเนี่ยกาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งใจถึงพึ่งได้เบอร์หนึ่งได้อย่าลืมครับ เบอร์หนึ่งเท่านั้นน่ะ สิเป็นปากเป็นเสียงส่วนอยู่ทั้งศรีบุญเรื่องบัดนี้ อยู่ศรีบุญเรื่องผมก็อยากฝากน้องคนหนึ่ง นั่งท่องทิพย์ชาเคน นะครับอยู่เขต เลือกตั้งตำบลหน้ากอกและก็ตำบลโน่นสะอาด ฝาก ท่องทิพย์ชาเคนนะครับ เบอร์หนึ่งคือกัน ท่องทิพย์ชาเคน มาเป็นตัวแทน เกษตรกร ในเขตสองตำบลคือตำบลหน้ากอกและก็ตำบล โน่นสะอาด ฝากเบอร์หนึ่งท่องทิพย์ชาเคนนะครับได้มาร่วมกันเฮ็ดงานสานต่อนโยบายของสภาเกษตรกรจังหวัดหนองบัวลำภูต่อไปครับ อ่ะพอสมพอสมควรหาเสียงพอสมควร นะครับขอบคุณครับที่ให้โอกาส เป็นงานจิตอาสา ก็ยังแข็งแรงยังเฮ็ดได้อยู่มีความพร้อมมีความพร้อมทั้งกายและใจและก็ร่างกาย ต้นทุนพร้อมครับต้นทุนพร้อม เลือกใส่ผู้พร้อมสิละ